มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนลาบเป็ดแซ่บๆหมาแพนด้ากัดพี่น้อง
นี่เอาไอ้
<laughs> เอิ้นน่ะเจ้าน้อยมากินนำกัน <laughs> เดผู้เจ้าก็ได้
เจ้าของหมาเนาะเป็นหูแล้วยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
มากินข้าวพี่น้องบัดนี้ ข้าวเด้อสุขุสุคน
แน่แน่
แน่ไม่เท่าเลย
สบายดีพี่น้องสุขทุกคน
บายดีจ้าพี่น้องมาฝากท้องฝากใส่เด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดีเนาะ
เอิ้นเจ้าของอัน
ลาบเป็ดเจ้าของมา
เจ้าของหมา
เจ้าของหมามากินน้ำ
แพนด้าเห็ดพี่น้องเอ้ย สิแรกผ้าห่มซะ
โอ้ยก่อน
อย่าบอกอย่างนั้นนะไหม
ค้างไว้ก็ได้ใส่โอ้
ค้างไม่ใช่เลย ขามันได้เอามา
บอกกันแรง
อ่ะ
ไปคือ
เอามา
อ่าเดี๋ยว
เด้นี่นี่
เดี๋ยวห้องอะไร ใส่เข่าเลย
นี่ข่าวมันได้อ่อน
บ่
เอออ่ะ
มีเลยนะเขานะ
เออเอา เอาไปจังเลย
เบิ่ง
มันแซ่บ
เฮ็ดมือยาว
มันมันขนาดอ้วนขนาด
อืม
อันนี้เฮ็ดเฉพาะแต่อันนั้นสิ้นอัน ขากับ น้ำมันคอน้ำเนี่ยเอิกมานาน
อืม
น้ำมันยังบ่ได้ซอยเลย
บักใหญ่บักใหญ่บอก
มันบักนักนั่นเลยขนาดเกลือเสาแรงเสาแรง
ๆเป็ดบ่อุ้มแห้งนัก ไม่ได้น้ำมัน
อืม
อืม
ตายหมด
เกลือเป็นขุเป็นขุเกลือแบบหนึ่ง
ห้ำได้
อืม
เบิดได้เสร็จ เอาเข่าเอาเข่าเกลือนะเข่าผสมกับอาหาร
หมดบ่
มันขนาดนี้
แซ่บขนาดเนาะ
อืม
ได้น้ำมั้งเหรอ
ทาวันได้สั่นบอกมากินเนาะ
เพิ่นเฮ็ดอันนั้น
เห็นยังกิน
ใส่ขัวซีนขัวโตเพิ่นเนาะ เจ้าของมามากินน้ำ
มากินแล้ว แต่ของมามากินแล้ว อยู่ไปพุ่นโต๊ะหนึ่ง
แป้นด่ามตั้งโหนอืม
อยู่ไปของแถวผมโต๊ะหนึ่ง
อืม เอ้าเนาะ
เอ้า กินซอยกันปะ
เราให้เฮานะ เอารถเลี้ยงรถไป เป็ดเราสี่โต
เราก็มาเลี้ยงไว้กินน้ำกันเลย
เราเรากินสองโต
อันอุ้ยบ่
อืม
ชื่อโต๊ะเป็นของเราเนาะ
เป็ดเราสี่ตัวตายไปเลยเราเราไปกินจากตัวเลยตัวหนึ่งเนาะ
สามโต
ไม่ได้แม่
สามโตทั้งโตหนึ่ง
คอยหาไปเห็นเรามันไปเอาไปกินตัวเดียวแล้วก็บักแพนด้ากัดสองตัว
เอากินมือเขาดาวเลยสอง
มึงเขาลากับตัวหนึ่ง
สอง
เป็ดอีโอน
เอาอยู่กว่า
ลองก็อืม
เป็ดอีโอนนั่นเลย
เหรอ
เป็นเป็นหนึ่ง
อืม
ตัวนอกแล้วครับ
เป็ดอีโอนน้อย มันก็ซื้อมาสองสามเถื่อแล้วมันซื้อมาค้างไว้ เป็ดคอยหั่น เป็ดดำหนึ่งเป็ดคอยซื้อ
อืม
อืม
มันจะโตของเจ้า
ก็ซื้อค้างไว้ตัวนี้
เราก็ให้เรียกมาแล้วบอกมันคือใคร
ของ ของ ของอีโอนซื้อให้มากัดตัวนึงอ่ะ เป็ดตะกำเอาเป็ดไปซื้อ
มันเข้าทางไหนไป ประตูเนาะ หัว
ยาพุ่นเนาะ
มึงได้อ้อมผักบ่ค่ะ
นี่นะบริเห็นหนามนะ
มาขอบเบิด
แพนด้าไม่ได้เห็นหน้าเลย
ตื่นเช้ามาเอ้าตายอีกแล้ว ตายอีกได้บ่ ไก่ยังกัดบ่ได้คือไก่
อืม
ไก่น้อยหั่นไก่น้อยสิกัดได้คันไก่คันไก่น้อยเขาปล่อยลงเฮ้ย
มันบินเด้
บ่บ่มีประกันก่อน
ตายเพราะอะไรใครน้อยนะอ้น
บ่
เดี๋ยวไอ้วันมาสิจัดการมันอยู่ผูกไว้ก่อน ลามสู่ไว้
บ่ตายแล้วมันอยู่ในคอกน้อยเด้
บ่ออกมาแล้ว มันเขาจะพูดนะ
มันก็เอาออกมามันใหญ่ก่อน มันบ่แพ้หมูได้
มันเข้าทางแรกแพนด้าทางเนี้ย
มันขวักหัวผม
อืม
ข้างหัว มาสามสี่ตัวกว่า
หมาลำดำครับ
อืม
มาเลยมาลำดำ แอนนี่ก็แล้วได้แอนนี่ก็
เข้าป่าแขกของบ้านเลย
เก่งก็ได้แอนนี่ครับ มาประแขกครับ
อืม มันบ่มาพี่เดียว
คำมันมากดแบบ กดเขาแย่ของกัน แกกระติบเข่าไปเรื่อยๆมาดำๆอย่างวันนั้นกระติบโดดข้ามกำแพงต้องโผล่ขึ้น
เดี๋ยว เอาปูนไปเทใส่ในหันนะแล้วเลยบ่ขวัดเลย
อืม มันล่ะ เขาใส่ขี้ดินบล็อกสามสี่ก้อนห้องขึ้นกันไว้ บังไว้
อืมเออ มานาขวัญใหม่
นั่นนะมันจังบ่เข้า บ่ให้มาเฮาน่ะออก บ่ให้มาคนอื่นนะเขา กันไปโลด
เนาะ
อืม
ทัดไว้หมดแล้ว
ขึ้นกระก่อ
คือทางหน้านี่มันเข้าบ่ได้นะคันเฮาอัดดิน
ก่อก้อนหนึ่งบ่เฮ้ย
อืม
อืม
ก่อก้อนหนึ่ง
เรียงมาไปตีนมันนะ
อืม ก้อนหนึ่งสุดสุดสุด
เอาแมงวันเถอะ
เงาเสร็จไปเนาะมันธรรมดา
อืม
อืม เขาบอกว่านอนในอู่ก่อน
มาเลยแม่มาไม่เขาจีกิน
อืม นอนในอู่มันบ่หายหรอก
อืม
อืม ยังกี่ไร่กับตู้เดียวนั่น อุลุยอุลุยเนาะ สามสี่เดือน สามเดือนไปนะแม่เนาะ
อ่า
ตาตี
มันยังที่อะไร
ยังบ่ มันนี่สิบสี่เลย
ตาตี
อื่น
สิบหาเต็มสิบหา
อืม
ตาตี
อืม อืมซึ่งหน้ากัน
ตาตี
สามเดือนบ่อน ไปเนาะ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บแป๊บเดียวเนาะ คือว่าหากันอืม
แป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวก็ใหญ่เนาะเดี๋ยวก็เป็นบ่าวละ
เอา อืม คือมาอ้วนขนาด ไปทางพ่อมันเลยอืม เห็นหูมันเลย ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อย
เอ้ยมันขึ้นห้องหม้อนี่ก็ห้ากระเป๋าหนึง
อืมนั่นเนาะดีคือกัน
อืม เดี๋ยวไปส่ง
เขาเบิ่งกันได้
สอนคนนั้นขับรถ จ้ะ ไปส่งกัน
แม่นนะ ลืมถามหาของแอร์อยู่ใช่ไหม
เมื่อไร
เมื่อไร
เมื่อวานนี้
เมื่อเช้านะ
เมื่อมหาไซล่ะ
อืม
เอาว่าแล้วแล้วว่าอันจะอัน
แล้วล่ะ
เป็นออนไลน์ที่
แล้วอะไร ป้าคือพุ่งบ่พุ่ง
เป็นหลักเบิ่งคลิปเนาะ
เขานอน
เป็นมื่นแล้วคลิป ตอบกันตาอืม
คลิปอ่อนน้อยเลย
อืมคลิปอ่อนน้อยนั่นแหละ คลิปแม่บาเต้ว่าทักทาย
ไม่ได้ข่าวเบิ่งคลิปนะ
ว่าอัน ว่าธรรมดาที่สุดแล้วนี่ค่ะ มันเป็นลูกเคยไม่เท่าจีบ
ว่าขาดองผมเบาเบื่อนั่นแหละ
เว้าเรื่องเฮ็ดที่ละล่าบ่ได้เว้าพื้นหนึ่งขาดองเลย
เอา เอา
เว้าเงินอันเฮ็ดที่ซื่อๆได้นี่อยากให้เขาเฮ็ดที่เฮ็ดคองอ่ะก่อน นะมันยังบ่ได้เว้าพื้นน่ะขาดองเนาะ
เฮ็ดผีก่อนเนาะ อืม
ขาดองขาดองนี่ ขนาดซำนี้ เขาก็ยังแนมหนากันแหละบ่ได้ร้ายพอผลึก
เท่าไรเห็นนี่
คาดคะเนใส่แล้วคาดใส่คะเนใส่เจ็ดล้านเนาะ อืมพอเผื่อช้าเผื่อเราเผื่อเบี้ยสิบล้าน
สิบล้านแล้ว
อืม
เฮ็ดที่อันอยู่พุ่นแล้วเนาะ
เฮ็ดที่นะ
เฮ็ดผีต้องอยู่บ้านแล้วเนาะ มหาไซอยู่แล้วบ่
หมู จะหมูกับขาข้าวขาแก่กับทางเราขาเบี้ยกินกันเองและเราไหลนะแนวนั้นได้
อืม เอาก็ได้หับแขกหับคนเนาะ
อืม ข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วอ่ะ
อืม
เลี้ยงแขกเลี้ยงคน
แม่นล่ะ
เราเขียนใส่ในหันน่ะนะ บ่ได้เอาเว้าพื้นขาดองเลยนี่
อืม ยังบ่เอ่ยขาดองเลยเนาะเนาะ
บ่บ่บ่
ขาเฮ็ดผีซื่อ
ของว่าฮีดอันน่ะเฮ็ดฮีดพีละล่าของบ่ได้แต่ง อืมแจ้งข่าวแจ้งแก่ฮีดผีบ่ได้แต่งนะบ่ได้เฮ็ดน้องนะ มีมื้อหน้ามื้อในเขาอยากเฮ็ดก็จังเฮ็ด
ๆอืม
นั่นน่ะนะ
เอาครอบผีเฮือนผีซานเฮา
อืมเฮ็ดน้อยผูกแขนน้อย
ผู้เพิ่น รักษาผู้แค่น้อย
อืม นั่นแหละ
เขาฮู้เขาจะเป็นผัวเป็นเมีย
เป็นผัวเป็นเมียกัน
กินขมุกขมมาเลยจ้ะ คุณคุณ หกเดือนจะให้กินข้าวเนาะ น้องเมฆ
เพราะว่าอยากซื้อซีเล็กมาก่อน
ที่เรื่อยๆก็บอก
เพื่อนกินข้าวเม็ดแล้วเนาะ
หกเดือนกินข้าวเม็ดแล้วจำน้ำสุกไปมั้ง
เอากินนี่ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกเข้ามารับชม ติดตามช่องกาน้า
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีเนาะมันเนาะ
แซ่บขนาด
มัน